หมายเลข4เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินเที่ยว นี่บ่ายโมงกว่าแล้วแดดร้อนเปรี้ยงเลย แถวนี้ก็จะมีโฮมสเตย์ มากเลยตรงนี้เรียงไปเลยฮะโฮมสเตย์ นี่ตรงไปเกาะแสมสารเกาะขามตรงไปได้ เดินนะ ตรงนี้ออกทะเลแล้วเป็น สะพานปลานะครับ นี่เป็นโฮมสเตย์ อะไรอ๋อทำปลา ชาวบ้าน ปีนี้ปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลาเก๋ง
ไปเก้งเหรออ๋อ
ทำปลาหวาน
อ๋อทำปลาหวานอ๋อ
มีอะไรเหรอพี่
ปลาหวานขายทีโล300กว่าเลยอ่ะ อ๋อต้องไปเอาแร่ตาก แร่ตากแดดทีไหมต้องแร่เนื้อตากแดดที
ใช่
อ๋อ เรามาเคี่ยวกับน้ำตาลเนาะ
ใช่
อ๋อ
ทำร้ายใครไม่ลง
เรียกปลาอีเก้งเหรอ ที่ระยองขายโลละ350เวลาทอดต้องทอดไฟอ่อนๆนะอร่อยปลาหวานนะ
ไฟแรงใหม่
ใช่
ไม่น่าสงสัยในตัวเองเลย
อ๋ออย่างนี้ปลาอย่างนี้กินสดได้ไหมฮะ
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหมเอาไปทำไปทอดเลยเหรอ
ใช่ ทอด
โลไม่แพงมั้งเนาะ
ไม่แพงก็โล180
อ๋อ80 100
ก็ต้องโทษคน
แต่ทำปลาหวานนั้นโลเรา350เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวของครับดูชาวบ้าน ดูชาวบ้านเขาทำไปเก้ง เดี๋ยวไปซอยดีกว่า เดินเข้าซอยนี้ก่อน วิถีชุมชนชาวบ้านของแสมสารสัตหีบ นี่อะไรนะ ไปซอยดีกว่า อีกซอยหนึ่งจะมีคาเฟ่นะครับ เดินกลับ บ่ายโมงครึ่ง แดดเปรี้ยงเลย เดินย่อยกินก๋วยเตี๋ยวปลาเจ๊สี เดินย่อยก่อน จอดรถไว้ที่วัดช่องแสมสารนะครับ เดินใกล้ๆ พอดีดู YouTube ของ สมุดโคจรเลยมากินตาม ร้านเจ๊สี ก๋วยเตี๋ยวปลาแสมสาร จอดรถไว้วัดช่องแสมสารเดินแป๊บเดียวเอง ไม่ประมาณ500 เมตรเอง ออกทางไอ้ หลังวิหารนะฮะ เขาเรียกเจริญสุข2ถนนเจริญสุข เดินเที่ยวแป๊บนึงเดี๋ยว จะไป ตลาดแสมสารต่อ ตลาดแสมสารก็จะขายพวกอาหารทะเลเยอะมากถูกด้วย โฮมสเตย์ เขาคน ใช่ไหมซอยไหนซอยข้างหน้า จะเป็นโฮมสเตย์แล้วมีคาเฟ่ด้วย ตอนเนี่ยซอยที่รถเข้าไปอะ สอตะวันรีสอร์ทนะครับ สอตะวันรีสอร์ท ใช่ไหม เป็น นี่ไง มาเมื่อปีก่อนยังตรงตึกนี้ยังไม่สร้างเลยอ่ะ แต่เขาจะมีคาเฟ่ตรงนี้ครับเนี่ย สอตะวันรีสอร์ท มารีวิวข้างนอกก่อนแล้วก็ไปข้างใน คาเฟ่ นี่ครับครับ โฮมสเตย์ครับ คนก็นั่ง รอนั่งเรือไปดำน้ำ ตรงสอตะวันรีสอร์ท กลุ่ม นักท่องเที่ยว ถ่ายเดินเที่ยว ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์นะครับ นี่ก็เป็นพวกท่าเรือต่างๆ ท่าเรือเดิน ตรงนู้นก็เป็นท่าเรือไป เกาะขามนะครับเคย นั่งเรือไปเที่ยวละ เกาะขาม สวยมากเลย ข้างบนมีรีสอร์ทด้วย เราเลย เรือกำลัง พานักท่องเที่ยวเข้ามา โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ อยู่แสมสารสัตหีบครับ